ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต้องปลอดภัยรวมทั้งผู้รับบริการก็ต้องปลอดภัยนะฮะ เราก็จะทำการบีฟเจ้าหน้าที่ในทีมรับส่งผู้ป่วยนะครับเรื่องของความสะอาดนะฮะพร้อมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารว่าสถานการณ์ตอนนี้ไปถึงไหนควรเฝ้าระวังคนไข้จากประเทศไหนประเทศไหนที่เพิ่มมาแล้ว เรื่องเครื่องมือเครื่องใช้นะครับผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าไม่ว่าอุปกรณ์ใดๆที่เกี่ยวกับคนไข้และไม่เกี่ยวกับคนไข้ก็แล้วแต่ทุกสี่ชั่วโมงฮะเราจะทำความสะอาดอะไรที่โดนตัวคนไข้นั่นแน่นอนฮะหมายถึงว่าเราจะต้องทำความสะอาดทันทีทันทีเลยนะครับแล้วเราก็จะยังไม่นำมาใช้เราจะต้องให้ผ่านการฆ่าเชื้อก่อน
ทางโรงพยาบาลมีมาตรการและการซักซ้อมในการดูแลผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ COVID สิบเก้า จากมาตรการดังกล่าวทำให้บุคลากรทางการแพทย์มั่นใจได้ว่าจะไม่มีการติดเชื้อ COVID สิบเก้า และสามารถดูแลผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ COVID สิบเก้า ได้ค่ะ